สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ปกครองของเด็กเล็กหรือคุณพ่อคุณแม่นะคะ เรื่องของความปลอดภัยนี่ก็เป็นเรื่องที่มาอันดับหนึ่งที่พวกเราจะต้องใส่ใจและดูแลเป็นอย่างมาก แต่พวกเราเคยสังเกตกันไหมคะว่าเราไม่สามารถที่จะอยู่กับเด็กเล็กได้ตลอดเวลา มันจะมีบางครั้งบางเสี้ยวนาทีที่เขาจะต้องอยู่โดยลำพัง และจะทำยังไงให้เด็กๆสามารถดูแลตัวเองให้ปลอดภัยนะคะ วันนี้มีงานวิจัยที่เบลเยียมที่อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าเขามีตัวขั้นตอนง่ายๆนะคะ ประมาณ ห้า ขั้นตอนในการที่จะฝึกให้เด็กๆดูแลตนเองให้ปลอดภัยได้นะคะ ขั้นที่หนึ่งก็คือการให้ความรู้นะคะ ในการที่ให้เด็กเข้าใจกับเรื่องนี้ให้ถูกต้อง เพราะบางครั้งอาจจะมีความเข้าใจผิดในสังคม เกิดมีการให้ความรู้อีกอย่างที่มันไม่ถูกต้องเนี่ย เด็กๆก็จะได้เกิดการเอ๊ะว่าใช่หรือเปล่านะคะ ซึ่งตัวความรู้เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นตัวพื้นฐานที่ทำให้เด็กๆรู้ละว่าอะไรคือสิ่งที่ปลอดภัยกับตัวเขา อะไรคือสิ่งที่ เอ่อ ทำได้บ้าง แต่ แต่แม้จะไม่ได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็อาจจะมีผลระยะยาว หรืออะไรที่เป็นสิ่งที่อันตรายมากๆเลย เด็กๆอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องเลยนะคะ ทีนี้ในขั้นที่สองก็คือการตระหนักในสถานการณ์นะคะ ก็คือการที่เด็กๆจะต้องยอมรับว่าในความเป็นจริงเนี่ยเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้าง เพราะว่าเด็กแม้ว่าจะมีโลกของจินตนาการ แต่สุดท้ายเขาก็ยังอยู่ในโลกของความเป็นจริง อย่างเช่นเครื่องมืออุปกรณ์บางอย่างอะไรที่ไม่ควรที่จะเข้าไปหยิบจับเอง ต้องให้คุณพ่อคุณแม่แนะนำก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสถานการณ์ต่างๆว่าในชีวิตเขามันมีสถานการณ์อะไรที่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยหรือว่าจะต้องพึงระวังในเหตุการณ์หรือกับผู้คนแบบไหนบ้างนะคะ ตัวที่สามเนี่ยค่ะ ก็คือในเรื่องของการไวต่อความเสี่ยงนะคะ คือความสามารถในการสังเกต ตัวนี้ปิ่นอยากเน้นมากๆเลยนะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นนี่เขาเน้นมากเลยค่ะ ให้เด็กฝึกแยกแยะการไวต่อการสังเกตในสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ประสาทสัมผัสจากการใช้ตาเห็น หู ฟังนะคะ พื้นผิวจากการสัมผัส จมูกได้กลิ่นนะคะ หรือรสชาติต่างๆเนี่ยว่าสิ่งไหนที่เขาเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วควรที่จะเอ๊ะ แล้วถอยออกมาก่อน อย่าเพิ่งกระโจนเข้าไปรับประทานหรือว่าดื่มหรือว่าเข้าไปหยิบจับทันทีนะคะ และพอได้อันนี้แล้วจึงเข้าสู่ขั้นที่สี่คือการจัดการความเสี่ยงนะคะ ซึ่งเป็นการที่เด็กจะต้องตัดสินใจ แต่ตัดสินใจอย่างไรล่ะ เป็นการตัดสินใจที่อยากจะใช้คำว่า เมื่อมีสิ่งเร้าเกิดขึ้น ก่อนที่เขาจะตัดสินใจตอบสนองทันทีเนี่ย มันมีช่องว่างเล็กๆตัวหนึ่ง ตัวนั้นเราเรียกว่าเป็นสติที่ให้เขาหยุดคิดก่อน ก่อนที่เขาจะทำอะไร ถ้าเด็กๆสามารถหยุดคิดว่า เอ๊ะ ควรจะทำหรือไม่ทำ ควรจะถอย หรือควรจะเดินต่อนะคะ ตัวนี้จะทำให้เขาตัดสินใจได้โดยใช้หลักเหตุและผลที่ไม่ได้ใช้อารมณ์ หรือเราเรียกว่าสตินั่นเอง ซึ่งจะนำไปสู่การจัดตัดการตัดสินใจจากพื้นฐานความรู้ที่ถูกต้องที่เขามีนะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการทบต้นความสามารถทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง ก็คือมาสะท้อนว่า เอ๊ะ ที่เขาทำไปเนี่ย มันเป็นอย่างไรบ้าง เด็กชอบไม่ชอบกับการตัดสินใจนี้อย่างไร ถ้ามีโอกาสแก้ตัวใหม่ อยากจะแก้ตัวในเรื่องอะไรได้บ้างนะคะ ตัวนี้ค่ะก็เป็นตัวอย่างของวิธีการที่จะฝึกให้เด็กคิดตัดสินใจและพาตัวเองให้อยู่รอดปลอดภัยได้นะคะ ก็ลองดูกันนะคะ